แล้วแล้วอย่างเรื่องที่กลัวไม่ฉลาดอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ามีคนไปถามเขาว่าแบบเฮ้ยเธอรู้เรื่องนี้ป่ะแล้วแล้วสมมติว่าจริงๆแล้วอะเขาไม่รู้อะทำไง
ก็จะรู้ไว้ก่อน
เออ
เออเออเขาจะตอบแบบ
เออ
อ๋อได้ยินมาเออเออประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอโอ้อาจจะแบบว่าเอออาจจะฟังฟังผิดแล้วเรื่องจริงเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยสิอะไรเงี้ย คือเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าอะไรนะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอชอาร์ดวง
อ่ะเข้าสู่ เอช อาร์ด้วย
สวัสดีค่ะ จอยนะคะ นักวิเคราะห์ศักยภาพเฉพาะบุคคลด้วยโหราศาสตร์จีนค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่นะครับ Gallup Certified Strength Coach นะครับ แล้วก็ Certified Positive Psychology Coaching นะครับ
โอเค คลิปนี้เราก็มาต่อกันด้วยซีรีส์ความกลัวของคนวันเกิดต่างๆเนาะ
อืม
อืม เราก็พูดไปหลายวันละ เหลือสองวันสุดท้ายอ่า
สองวันสุดท้าย
ก็คือเป็นวันอาทิตย์กับวันพุธใช่ไหม
อืมพุธกลางวัน
อืม ใช่ พุธกลางวันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วันไหนก่อนคะ
เอาพุธกลางวันก่อน
อืม
นะครับอ่า พุธกลางวันเขากลัวกลัวอะไรใช่ไหม
อืม
อ่ากลัว เขากลัวกลัวไม่ได้พูด
กูไม่ได้พูด
ใช
เออ
่
คือเขาเป็นคนที่มีความคิดเยอะอยากจะสื่อสารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่คือดาวพุธมันเป็นดาวเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้วเนาะฉะนั้นเนี่ยความกลัวของเขาอะมันคือการที่เขาไม่ได้แสดงออกอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเขาว่าพวกความคิดเอ่อจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นไอเดียของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวว่าเขาไม่ได้มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้น
อืม อืม อื ม อ๋อ คือนอกการสื่อสารเนี่ย นอกจากการพูดแล้วอ่ะ เป็นการแบบพิมพ์การเขียนการอะไรอย่างงี้รวมหมดเลยไหม
เออใช่ได้หมดได้หมดได้หมด
อ่าเราก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าสมมติเขาโพสต์อะไรสักอย่างเขาจะแบบเขียนยาวๆป่ะเกี่ยวไหม
มันจะเออจะมีความยาวอาจจะมีความสละสลวยหรือเปล่าแต่มันจะร้อยเรียงมีความร้อยเรียงแล้วกันอืม
อ่า อ๋อ ก็คืออยาก express สิ่งที่อยู่ในใจออกมา
ใช่
เออ
ถูกต้องนะซึ่ง
เออ
ซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ยพอเขากลัวที่จะไม่ได้พูดกลัวที่จะไม่ได้แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความกลัวที่มันบิวออนจากเรื่องเนี้ยไปอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้กลับมาตรงนี้ก่อน
อืม
พอกลัวอันที่เขากลัวไม่ได้พูดกลัวไม่ได้แสดงออกอะมันแปลว่ามันต้องมีคนฟังเขาถูกไหม
อ่ะ
อ่าฉะนั้นมันเลยมาอยู่ที่ว่าเขาเลยกลัวว่าอะไรกลัวความกลัวที่มันบิวออนนี่คือกลัวถูกมองว่าไม่ฉลาด
อ๋อ
กลัวแบบ กลัวดูไม่มีความคิดสร้างสรรค์คือมันไม่เหมือนกับวันพฤหัส
อืม
วันพฤหัสเนี่ยกลัวถูกมองว่าไม่ฉลาดแบบทำไมเธอไม่รู้
อ่ะ
อ่าแต่ว่าวันพุธเนี่ยเขาจะกลัวว่าทำไมแบบเรื่องเนี้ยเขาคิดไม่ได้แบบไม่มีแบบเอ่อหรือไม่มีจินตนาการทำไมไม่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเขากลัวคนแบบ
อ่า
เขากลัวคนมาว่าเขาเรื่องนี้มาก
อ๋อ
อืม นะมันก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
เออ
แล้วมันเลย build on เป็น อันเขาเรียกอะไร อีกก้อนหนึ่งออกมาก็คือว่ากลัวกลัวตกข่าว
อ่า อ๋อ อืม
เออเพราะว่าแบบ กลัวเพราะว่าตกข่าวเพราะว่า กลัวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
วัวโฟโม
โฟโฟโมใช่เหมือนแบบไปเจอเพื่อนนั่งกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาคุยกันแล้วเราคุยเราเราไม่รู้เรื่องเลยเราคุยกับเขาไม่ได้หรือเราไม่มีข่าวไปอัปเดตไม่รู้จะพูดอะไร
อ่า อ่า อ๋อ กูไม่ได้เมา
กลัวไม่ได้เมาส์
อืม
ก็เลยต้องดูโหนกระแสทุกวัน
เอากระแสทุกวัน
<laughs> ทีนี้อยากรู้เลยว่าความแบบชอบเมาส์ของเขาเงี้ยสมมติว่าถ้ามันไม่มีคนฟังเขายังอยากจะเมาส์อยู่ไหม
ใช่ เออ คำว่าไม่มีคนฟังคือ แบบ ไม่แบบไม่มีใครเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่สมมุติว่าถ้าเขาอยากเมาส์แต่ว่าคนฟังอะยังอยู่นะแต่ไม่ได้อยากฟังละ
อ๋อเขาพูดอยู่ดี
เออ
เออ ไม่มี limit คืออ่ะคือหมายถึงว่าสมมุติว่านะถ้าเกิดว่าแบบเขาอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่พูดไงแต่ถ้าเกิดว่านั่งกันกินข้าวกันแต่ทุกคนก็กินข้าวของตัวเองแต่ไม่ฟังเขาเลยอ่ะเขาก็พูดอยู่ดี
เออ เออ อ่า อ่า เออ
เออแค่แบบแค่ทุกคนทำท่าแบบฟังเขาแบบเหมือนจะฟังเขาอ๋ออ๋ออ๋อแล้วกินอะไรเงี้ยแต่เขาก็พูดเขาก็พร้อมจะพูด
เออ โอเคละอยากพูดอืม
พูดได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอย่างเรื่องที่กลัวไม่ฉลาดอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ามีคนไปถามเขาว่าแบบเฮ้ยเธอรู้เรื่องนี้ป่ะแล้วแล้วสมมติว่าจริงๆแล้วอะเขาไม่รู้อะทำไง
เขาจะรู้ไว้ก่อน
เออ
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 เออเขาจะตอบแบบ อ๋อได้ยินมาเออเออประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอโอ้อาจจะแบบว่าเอออาจจะฟังฟังผิดแล้วเรื่องจริงเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็คือก็ยังดูฉลาดอยู่ดีดูตามทันอยู่ดี
อืมคือจะตกข่าวไม่ได้เลย
อืม มันตกข่าวไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบว่าอะไรนะทั้งชีวิตเขาคือรายการโหนกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ไปจัดรายการได้นะคะได้อาชีพเสริมแล้ว
เอออะไรกันได้ เออแล้วมันเลยมันเลยมีความกลัวอันที่สามที่มันแบบติดออกมาด้วยก็คือกลัวขาดความน่าเชื่อถือ
เออ อ๋อ
อ่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วมันไม่มีใครเชื่อถือหลังจากนั้นคนก็ไม่มาฟังเขาแล้วไง
แต่ไอการที่คุณพูดในโต๊ะอาหารที่ไม่มีใครอยากจะฟังเลยเนี่ย มันก็เริ่มขาดแล้วนะ กินอยู่
เออกินอยู่เออใช่
โอเคโอเคกำลังกินอยู่ไม่สะดวก
เออ ใช่ก็แบบเออเขากินอยู่แบบแบบคือเขาเรียกว่าอะไรนะคนอื่นไม่มี reaction ไม่เป็นไร
เออ
เออแบบไม่ไม่ไม่ได้คุยกับเขาไม่เป็นไรให้เขาได้คุยไปเรื่อยๆอ่ะเออ
เออ อ๋อจริงๆเขาก็ดู entertain เก่งนะ
ใช่ใช่ก็จะเป็นคน
นึกถึงแบบคนที่เป็นไกด์บนรถทัวร์อะไรเงี้ย
เออตรงนั้น
เออพูดแบบได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ
ไหลไปเรื่อยๆแล้วเขาจะพูดแบบว่าสิบรอบจะพูดไม่เหมือนกัน
คนคนฟังหรือเปล่าไม่รู้ อ่าเพราะเขาเป็นคนที่มีแพลน
สักรอบหนึ่งเออ เออจะพลิกแพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีความสร้างสรรค์คิดเรื่องใหม่ได้ตลอดเวลาอ่า
ใช่ก็จุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยความจริงก็คือจำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วพูดอะไร
เรื่องก็เลยไม่เคยซ้ำกันเลย
ไม่เคยซ้ำเลย
อืม
เนี่ยก็จะเป็นคนอย่างนี้ฉะนั้นเขาเลยเป็นคนที่กลัวกลัวกลัวการไม่ได้พูดหรือการไม่ได้แสดงออกทางความคิดอะไรบางอย่างเนี่ยมากที่สุด
อื
อืม
ม อ่ะแล้วทีนี้ถ้าสมมติเขากลัวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาจะพัฒนาตนพัฒนาตัวเองยังไงแนะนำหน่อย
เอ่อคำแนะนำเนาะก็คือว่า เออของคนวันพุธใช่ไหมฉะนั้นคุณต้อง บางเรื่องอ่ะคุณต้องฝึกแบบว่าไม่ใส่ใจบ้างอ่ะคือ don't give a อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นฝรั่งพูดนะคือแบบว่าบางอย่างเราก็ต้องแบบคือบางทีเขาต้องการแสดงคำเขาเรียกว่าการพูดคุยของคนวันพุธการแสดงออกของเขาอ่ะมันเพราะต้องการเขาต้องการสร้างจุดยืนสร้างเวทีสร้างอะไรให้ตัวเอง
เออ อ๋อ
ให้รู้สึกว่าฉันมีบทอะไรบางอย่างในวงสังคมนี้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าปล่อยเวทีให้คนอื่นบ้าง
เออเออ
เออแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเอ่อ มีความรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องตามทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ยเนาะเออ
เออ
ยกเว้นเราเป็นนักข่าว
อ๋อ จริงๆอันเนี้ยมันทำให้จอยอะนึกถึงโหราศาสตร์จีน
เออ
ในแง่ของการเป็นธาตุไฟ ที่แบบว่ามันจะต้องแบบแสดงออกอยู่ตลอดเวลาเออรู้เรื่องอะไรมาก็พูดหมดอะไรเงี้ยคือเหมือน
อ่า
feel เป็นโทรโข่งที่แบบว่า
เออ
<laughs> อย่าไป
กระจายข่าว
อย่าไปเล่าความลับให้เขาฟัง เพราะว่าทุกคนจะต้องรู้แน่นอนอะไรเงี้ยเออ
เขาจะบอกว่าเหยียบแน่
เหยียบ
เหยียบเลย
เหยียบคันเร่ง
เออ เหยียบคันเร่งอ่ะ เออธาตุไฟอ่ะในโหราศาสตร์จีนก็จะทรงนั้นอ่ะเก็บอะไรไม่ได้เลยอ่ะอืม
แต่เขาจะเล่าแบบไม่ถึงกับขั้นแบบว่าเล่าหมดนะเขาจะเล่าเป็นแบบว่ามีกลยุทธ์
อื
อืม
ม
อาจจะเล่าเป็นขั้นเป็นตอนหรือเล่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแบบว่าดูดูฉลาดหรือบางทีแบบคนอาจจะ track กลับไม่ได้ว่าคนนี้เล่า
อ๋อ
อืม อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังต้องมีความฉลาดของเขาอยู่
อืมอืม
คนที่จะแบบว่าเล่าเลยอ่ะโดยที่แบบเก็บไม่อยู่เลยอะมีแนวโน้มจะเป็นคนวันอาทิตย์
อืม อ๋อ
มากกว่า
อ่ะอันนี้เคยเจอ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าทักมาบอกบางอย่างใช่ป่ะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งอะบอกมาอีกทีแล้วเขาก็แคปแชทมาแล้วคือจอยก็อ่านว่าเออเพื่อนเขาอะบอกเขาว่าอย่าไปบอกนะแต่คือมึงคือแคปมาให้ดู ก็อ่ะ
วันอะไร
อืม
วันอาทิตย์
อืมอืม เออ
อ่าเพราะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอาไปพูดต่อว่าทำไมวันอาทิตย์ถึงเป็นทรงนี้
อ่า
อ่า
อ่ะ
นะ
ข้อแนะนำมีอีกไหมคะ
ของคนวันพุธเหรออ่ะ
อืม
แนะนำยังไงให้ดูดีก่อนเนี่ย <laughs> แบบว่าไม่ทำร้ายจิตใจ
เออ
เออฝึก อาจจะต้องฝึกอยู่คนเดียวด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับคนวันพุธก็คือว่า
อ่า
ลองฝึกอยู่คนเดียวในการที่ ฝึก ฝึกจะเรียกว่าอะไรพอเรา อยู่คนเดียวอ่ะเราไม่ได้คุยกับใครอะให้เราฟังเสียงข้างในจะเห็นว่าข้างในเราอ่ะพูดอยู่ตลอดเวลาเลย
เออ
เอออะไรเงี้ยเราลองค่อยๆตามความคิดอย่างเงี้ยก็คือตรงเนี้ยมันจะทำให้ถ้าเราฟังไปเรื่อยเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าไอ้ที่เราพูดทั้งหมดอ่ะมันมันต้องการจะสื่ออะไรนะ
เออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหรือจริงๆแล้วที่เขาอยากคุยกับคนอื่นเยอะๆอะเพราะว่าเขาขี้เหงาเกี่ยวปะ
เออ ด้วยยิ่งเหงาด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม
เออแล้วก็อย่างหนึ่งคืออันนี้อาจจะเป็นทริคอย่างหนึ่ง เอ่ออย่างใน Strength Finder ใน Clifton Strength อ่ะมันจะมีคนที่มีเอ่อ communication นะก็คือตัวตัวพรสวรรค์ที่เป็นคนคนชอบเล่าเรื่องชอบพูดอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งจุดเนี้ย มันจะมี character อย่างหนึ่งคือเขาคิดผ่านการพูด
อ๋อ เออเข้าใจเข้าใจอืม
บางทีเขาคุยกับเราอ่ะ เออเขาไม่อยากให้เราฟังหรอกแต่เขาคิดอยู่ในหัวแต่เขาคิดแบบ คิดไม่ออกแล้วก็พูดมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเหลือจะทำอะไรดีไหมเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะทำนู้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือสื่อสารกับเพื่อนก่อนนะว่าไอเนี้ยที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้บอกให้ทำนะ
อืม
กำลังคิดอยู่ฟังฟังไว้ก่อนก็ได้อะไม่ไม่ซีเรียส
อ่า กำลังแบบผุดออกมาเป็นไอเดียหลายๆอันอืม
เออเป็นไอเดียอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคในการที่สื่อสารกับเพื่อนไม่ให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะแบบว่าพูดเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพื่อนก็จะเขาจะอ๋อเรากำลังคิดอยู่เออ
อ่าอ่า อืม อ่ะวันพุธไปละต่อไปเราไปดูวันอาทิตย์กันบ้างดีกว่าอืม
วันอาทิตย์นะมีความกลัวอันเดียวเลยแบบใหญ่สุดของเขาเลยนะ
อืม อืม
กลัวเสียหน้า
อุ้ย
กลัวเสียหน้ากลัวเสียเกียรติเออ
อืมไหนมันเป็นยังไงคะ
อะไรเงี้ย คือเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าอะไรนะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อ๋อ
อ่าพวกแบบฆ่าได้อย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือแบบวันอาทิตย์จะแบบทรงนี้ทรงนี้ซึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่า
พอคือถามว่าทำไมเขาถึงกลัวอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าให้นึกถึงภาพว่าเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะ
อืม
เขาต้องเด่นสุดทุกคนต้องฟังเขา
อื ม
อะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เขาเลยกลัวคือการที่เสียหน้าถามว่ามันจะมีผลอะไร
อืม
ถ้าเขาเสียหน้าเสียเกียรติเสียชื่อเสียงเนี่ยมันทำให้คนไม่เคารพเขาคนไม่ฟังเขา
อืม อ๋อ
เขาพูดหรือเขาสั่งอะไรไปอะกลัวคนไม่ทำตาม
เออ
อืม
ก็คือก็คือมีความแบบอยากเป็นศูนย์กลางที่แบบว่าฉันสั่งอะไรไปทุกคนต้องฟังต้องเชื่อฉัน
อ่าใช่ ใช่มันเป็นความแบบว่าเออฉันแบบเป็นอะไรนะเด่นสุดอะไรอย่างเงี้ยในที่นี้ซึ่งก็เลยลิงก์ไปที่เมื่อกี้ที่จะบอกเขาแคปแชทใช่ไหม
อืม อืม อืม
เขาเป็นเป็นการต้องการบอกว่าฉันเนี่ยเป็นศูนย์กลางทุกอย่างฉันรู้ทุกอย่าง
อ๋อ
อืมอะไรอย่างนี้ นะซึ่งคราวเนี้ยพอกลัวเสียหน้ากลัวเสียเกียรติเนี่ยมันก็คราวเนี้ยมันอยู่ที่ว่านี้ด้วยว่าในวงสังคมของเขาอ่ะเออเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร
อืม
เช่นถ้าในวงสังคมเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับคำนำหน้าชื่อมาก
อ๋อต้องเป็นแบบผอสอดอรอ <laughs> เออ
อืม อ่าใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้ถ้าเขาเขาอยู่ในวงที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ขณะเดียวกันถ้าเขาเข้าไปอยู่ในวงที่ตรงข้ามเลยให้ความสำคัญกับการที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น
เออ อืม
อ่าสมมติเขาอยู่ในองค์กรการกุศลเนี่ยเขาจะไม่สนใจคำนำหน้าชื่อแต่เขาจะสนใจว่าภาพลักษณ์ว่าคนมามองคนมองเข้ามาที่ตัวเขาอะเราเห็นภาพคนนี้กำลังช่วยเหลือคนอื่นอยู่หรือเปล่า
อ่า ก็คือจริงๆมันก็คือภาพลักษณ์อยู่ดีอะเนาะ
อืม มันคือภาพลักษณ์แต่ว่าในบริบท
เอออยู่ที่ว่า แบบไหนอืม
ใช่ที่มันไม่เหมือนกัน หรือยกหรือถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในวงสังคมที่ให้ความสำคัญกับการปิดทองหลังพระสมมุตินะเขาอยู่ในวงแบบนี้นะเขาก็จะเขาจะทำตัวแบบปิดทองหลังพระคือจะไม่บอกใครเลยแต่พออยู่ในวงเพื่อนจะบอกว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง
เออ เขาก็ต้องปิด ฉันไปปิดทองหลังพระมาแล้วนะเธอ
เออจะบอกแบบว่าสมมติเป็นผู้บริจาคนิรนามอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เขาจะกลับมาบอกในวงเนี้ยเนี่ยฉันบริจาคไปตรงเนี้ยสองร้อยล้านแต่ว่าไม่ออกชื่อแต่เขามาเล่าไงเขาจะมาเล่า
อื ม อืมก็ต้องบอกอยู่ดีอะ
เออ เขาจะบอกอยู่ดี ใช่สักหน่อย
เออ
ใช่มาแล้วแต่วงเออแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบคือนึกว่าถ้าคนที่ไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้เลยอ่ะเขาก็จะไม่พูดเลย
เออ เออ อ่าก็นิรนามก็คือนิรนามจริงๆ
ใช่ไหม นี่ละนามจริงๆคนอื่นก็ไม่รู้
อ่า
อาจจะรู้เฉพาะคนในครอบครัวหรืออะไรก็ได้อันนี้จริงๆแต่ถ้าในแต่ถ้าแบบคุณอยากมีอะไร
อ่าอ่า
ภาพลักษณ์หน่อยก็จะบอก
อ่า
เออในวงสังคมนี้อะไรเงี้ยอืม หรือถ้าเขาไปอยู่ในวงที่ให้ความสำคัญเรื่องแบบความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแคร์ว่าภาพลักษณ์เขาต้องเป็นภาพลักษณ์ที่มีความยุติธรรมมาก
อืม
อ่ะซึ่งถามว่าตรงนี้มันมันมันเป็นจะเกิดอะไรขึ้นเช่นถ้าเกิดมีอะไรที่มากระทบกับภาพลักษณ์ตรงนี้
อืม
คือเขาอาจจะเป็นคนที่ อาจจะอาจจะเป็นเคสที่เขาอาจจะไม่ได้ยุติธรรมจริงๆเลยก็ได้นะแต่เขาจะปกป้องไม่ให้ทุกคนรู้ว่าเขามีมุมนี้อยู่
อืม อื
อืม
ม
ก็คือภาพลักษณ์นั่นเอง
อืมเกียรติยศศักดิ์ศรี
ใช่
อืม
เนาะนั่นแหละก็คือค่าได้อย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือยอมจ่ายเงินแต่ไม่ยอมติดคุก
อ่าเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีแต่ถ้าติดไปแล้วไม่มีใครรู้เลยไม่มีอะไรเรื่องเสื่อมเสียเลยก็ก็ติดก็ได้
อ่า ใช่เนี่ย เออ ก็ติดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออหรือ
<laughs> ก็คืออย่าให้ใครรู้ว่างั้น่อืม
ใช หรือบางทีแบบแกล้งป่วยละกันอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากติดคุก
อ่า
เออ
ไอ้ยมันคุ้นคุ้นยังไงนะ
ใช่มัน เนาะเออ อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้นะก็จะทรงนี้อ่ะ
อื ม
คราวนี้พอเขากลัวกลัวตรงนี้ใช่ไหมกลัวเสียหน้ากลัวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันจะไปอีกอย่างหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะชอบความแบบมีบริวาร
เออ อืม
อย่าลืมว่าการนี้เขาต้องมีพวกหน้าตาภาพลักษณ์ยศตำแหน่งเพราะเขาต้องการที่ว่าสั่งไปพูดอะไรไปแล้วคนฟังคนทำตาม
อืม
อืมแล้วเขาจะให้ความสำคัญกับความความจงรักภักดีมาก
อืม
ฉะนั้นเขาเลยเกลียดไม่ชอบหรือกลัวการที่แบบมีคนมาหักหลังเขา
อืม
อันนี้เป็นแบบความกลัวที่มันงอกออกมาเพิ่ม
อืม
จากแค่เรื่องเนี้ย
เพราะถ้าสมมติว่ามีใครมาหักหลังเขาแล้วมันจะทำให้เขารู้สึก
เสียหน้าไปด้วย
อ่าซึ่งมันก็กลับมาเรื่องภาพลักษณ์เหมือนเดิม
อืม ใช่เรื่องภาพลักษณ์มันเหมือนแบบ
อืม
เรียกเสื่อมเสียเกียรติเคยได้ยินไหมอารมณ์ประมาณเนี้ยเสียเกียรติยศเสียเกียรติอะไรประมาณนี้แบบเอ้ย
อ่า อ่า
สมมติว่านึกภาพว่าเราเป็นพระราชาใช่ป่ะแล้วเรามีแบบว่าพวกเอ่ออะไรนะขุนนางมีใครที่ทำอะไรไม่ดี
อ่า อ่า
คนก็จะมองมาถึงตัวพระราชาด้วยไง
อ่า
อ่าเนี่ยเขาจะไม่ชอบเรื่องพวกนี้เนี่ย
สมมติถ้ามามองในครอบครัวอย่างเงี้ยสมมติว่าแบบพ่อแม่เลี้ยงลูกแล้วลูกแบบไปท้องก่อนแต่งท้องวัยเรียนอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะดูเสื่อมเสียไปด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมกลัวเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ เออเขาจะกลัวแบบนี้คือเขาจะกลัวว่าคนนอกมองมาแล้วมันดูไม่ดี
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าในถ้าคนนอกเขาไม่ใส่ใจเรื่องนี้เขาก็ไม่ซีเรียสไง
อ่าอ่า
อ่าแต่ ใช่แล้วแต่สังคมตามบริบทแต่ถ้าสังคมเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเขาก็จะนี่ดูไม่ดี
ตามบริบทอืม อ
ก็จะไม่ชอบื
ม
เขาจะลิงก์มาตรงนี้
อืม แล้วมีข้อแนะนำอะไรให้เขาไหมคะ
อ่าสำหรับคนวันอาทิตย์เนาะถ้าเกิดว่าเรามีความกลัวเรื่องพวกนี้อยู่นะก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าให้ฝึกเข้าใจสภาวะธรรมของโลกก่อนนะว่า
อ่า ใช่
ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศเป็นเรื่องธรรมดาเออ
อ่าก็คืออะไรที่มีมามันไม่ได้จีรัง
ใช่
อืม
น้องมันอย่ายึดติดกับหัวโขน
อืม
อ่าบางเคยได้ยินใช่ไหมที่บางคนบอกว่าขึ้นมาเป็นผู้ว่าแล้วพอเกษียณปุ๊บมันไม่มีหัวโขนผู้ว่าแล้วอะ
อืม
แต่ยังติดในการที่แบบว่าอยากให้คนอื่นเรียกหรือว่ายังติดที่จะแบบไปที่อะไรนะไปที่สถานที่ราชการแล้วก็ยังอยากให้คนมาทำอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อื
เนาะมันก็จะมันเขาเรียกว่าไม่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ม อืม
อันนี้คืออย่างแรกก็คือต้องเข้าใจโลกก่อนนะว่าบางบางอย่างมันมันไม่ไม่จีรัง
อืม
อันที่สองเนาะก็คือฝึกเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น
อื
นะเพราะว่า
ม
วันวันอาทิตย์เนี่ยเขาชอบเอาแต่ใจตัวเองหรือเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก
อืม อืมก็ฉันเป็นศูนย์กลางกลางจักรวาล
อืม ส่วนกลาง ใช่ส่วนกลางจักรวาล
<laughs> ทุกคนก็จะต้องมาตามฉันสิ <laughs>
ใช่คือมันจะเกิดการตีความตรงที่ว่าถ้าเราพูดไปแล้วเขาไม่ฟังเขาไม่ทำตามอ่ะเราเสียหน้า
เออ อืม
อ่าใช่ไหมหรือจะเกิดการตีความที่ว่าการที่เราฟังคนนี้คนที่มีตำแหน่งน้อยกว่าเราอ่ะก็คือเราเสียหน้าเสียเกียรติเราไม่เก่งหรือเราอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นให้คุณฝึก
อืม อืม อืม
ตีความตรงนี้ใหม่ไป
อืม
รับรู้เรื่องตรงนี้ใหม่ว่าการที่เราฟังคนอื่นเราเปิดรับความคิดเห็นของของคนอื่นมันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียชื่อเสียงอะไร
อืม
เออมัน
นึกถึงไอ้นี่เลยอะแบบคุณครูที่แบบสอนนักเรียนแล้วแบบนักเรียนยกมือเถียงอะ
อืม เออ
เออก็คือไม่ได้เลยใช่ไหมเออ
ใช่ไม่ได้เอออย่างเงี้ยเออ
เออ
เหมือนสมัยก่อนเนาะครูสมัยก่อนที่แบบว่าถามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเถียงไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
เออ เออ เออ
อันนี้คือแบบเนี่ยเขาอาจจะแบบกลัวเสียหน้าไงอืม
เออ
เนี่ยก็ไปฝึกฝึกเปิดรับความคิดเห็นคือถ้าคุณกลัวการเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคการพูดคุยการถามคำถามอะไรเยอะแยะที่มันทำให้แบบเราก็ดูดีก็ได้อะไรเงี้ยขณะที่เราก็สามารถได้รับฟังคนอื่นได้ด้วย
อ่า
อ่าเนี่ยก็ไปเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองเอา
อืม
อันที่สามเนาะสำหรับเคสถ้าเรากลัวเรื่องของการที่คนอะไรนะทรยศหักหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คืออันเนี้ยถ้าสมมติมันเลี่ยงไม่ได้คุณคิด worst case ไปก่อนเลย
อืม
ว่าถ้ามันเกิดขึ้นน่ะคุณคิดเผื่อไปเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นน่ะคุณจะทำยังไงได้บ้าง
อืม
หรือถ้าบางทีเราเราให้คนนี้ไปทำงานแล้วมันมาโกงเราอะเราคิดเผื่อเลยถ้าโกงมันจะต้องยังไงต่อ
อืม
หรือเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงให้การที่เขาเขาไม่ซื่อสัตย์กับเราอะมันมีต้นทุนหรือมีอุปสรรคมากที่สุด
อืมหรือจริงๆถ้าคุณเข้าใจคุณค่าตัวเองอยู่แล้วคุณก็จะไม่ไปยึดติดกับพวกชื่อเสียงหรือภาพลักษณ์ต่างๆเขาจะทรยศก็ทรยศไปสิใช่ไหมไม่ได้กระทบคุณค่าในตัวเองเลยอืมเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
เออ
ถูกต้อง
โอเค ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากคลิปของเราด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็สามารถ support เราได้ตาม Link ข้างล่างเลยนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะฝากไว้เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วนะว่าตรงนี้ความกลัวเนี้ยมันเป็นเรื่องที่
อืม
ให้เราเข้าใจตัวเองนะแล้วก็หาวิธีการมา coping นะครับก็หวังว่าหลังจากนี้ให้ทุกคนได้ไปลองสำรวจความกลัวในใจของเรานะทำความรู้จักกับมันแล้วก็หาวิธีการรับมือเพื่อที่เราจะได้เติบโตนะก้าวหน้าอย่างอะไรก็อะไรนะมั่นคงในชีวิตต่อของเราต่อไป
อืม ใช่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย